five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ยังทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยไปแตะระดับ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เลยทีเดียว ก่อนที่จะมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับ จนถึงสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ยังพุ่ง all time high อย่างต่อเนื่องนะครับ หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่ามันจะขึ้นได้ถึงไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตโซนกันนะว่าวันนี้มันไปไหนต่อได้บ้างนะครับ เส้นสีชมพูนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราตีฟิโบนัชชีนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงให้ดูแล้วนะครับว่าเออแนวต้านเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับที่เราวิเคราะห์ไว้ และอีกโซนหนึ่งนั่นก็คือ สองพันแปดร้อยหกสิบ นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเรามาดูใน time frame day นะครับ โซนแนวต้านของ Fibo จะอยู่ตรงไหนนะครับ จาก swing high นะครับ to swing low นะครับ แบบนี้ เราก็จะได้ target หรือเป้าหมายถัดไปนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เป้าหมายแรกของ time frame day คือ สองพันแปดร้อยสิบห้า ใช่ไหมมาแล้วนะครับ เป้าหมายถัดไปของ time frame day นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ อ่า ก็เพิ่มมาจากของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ สิบ จุดนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ สิบ จุดนะครับ สิบ ดอลนะครับ สิบ ดอลอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ให้รู้นะว่าอันนี้ของ time frame day และกันสีส้มนะครับ รวมถึงจุดถัดไปนะครับ คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ห้าสิบแปด นะ โดยประมาณนะ ก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ โอเค ไอ้จิ๊บแบบนี้ โอเค อ่ะ เรารู้แล้วนะครับว่าต้าน day เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สองพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ โดยประมาณ สอง จุดนี้นะครับ จะเป็นแนวต้าน day นะครับ ก็เป็นโซนที่มีความสำคัญเนาะ ถ้าราคาขึ้นมาทดสอบในวันนี้นะครับ อ่ะ เรามาวิเคราะห์กันต่อครับว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะ ก็เป๊ะเลยนะครับ เมื่อวานนี้เราให้ไว้นะโซนนี้ สองแปดสี่ห้า นะครับ ถ้ามานะครับ ให้พิจารณา sell ได้นะครับ ราคาก็ขึ้นมาชนนะครับ เราสามารถ sell ได้เลยนะครับ ขึ้นมาชนรอบแรกเห็นปะย่อทีพันจุดเลยนะครับ ปุ๊บ ย่อมาพันจุดนะครับ ก่อนที่จะกลับไปทดสอบอีกครั้งนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซน buy และโซน sell กันดีกว่าครับ ว่าเราจะพิจารณาเล่นตรงไหนได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรกันนิดนึงนะฮะอ่ะ demand พวกนี้ชุดนี้นะครับ ยังคงเก็บไว้นะครับ ยังคงเก็บไว้เล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราต้องมาอัปเดตโซนใหม่แล้ว พอราคามันขึ้นไปใช่ไหม โซนไหนล่ะที่จะเป็นโซนให้เรา buy ได้นะครับ จุดแรกนะครับที่อยากจะพิจารณาให้เพื่อน buy สั้นๆนะครับ นั่นคือโซน all time high เก่าครับ คือ สองพันแปดร้อยสามสิบ นั่นแหละนะครับ เป็นจุดที่เขาเบรกขึ้นไปนะฮะ จุดนี้นะครับถ้าลงมาทดสอบนะครับ ลงมา retest เนี่ย จุดนี้ผมคิดว่าเป็นจุดแรกนะครับที่เราสามารถพิจารณา buy ได้นะครับ แต่ว่าเราจะเล่นกันสั้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับโซนนี้นะฮะ อ่ะ buy ได้นะครับโซนนี้ อ่า เอส แอล นะครับ เรา buy ได้ตั้งแต่ช่วง สองแปดสามสอง นะครับ จนถึง สามสิบ เลยนะครับ หลุดมา สองแปดสองเจ็ด นะฮะ พิจารณา เอส แอล ไปก่อนนะครับ อันนี้โซนแรกเนาะ ส่วนโซนที่สองนะครับ ผมใช้เป็นเส้นแนวรับละกันนะครับ มันคือแนวรับราคาช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เลย ทั้งก้อนนี้นะครับ บริเวณนี้นะ มันจะอยู่ประมาณสัก สองแปดหนึ่งสอง นะครับ เราตีโซนให้ผมขอเอาเป็นไส้ละกันนะฮะ ให้เพื่อนได้สามารถพิจารณาเข้า buy กันได้นะฮะ กรอบประมาณนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรับอยู่นะ คือแนวรับเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ คือราคามาชนนะ รับอยู่นั่นเอง ก็คือโซน สองพันแปดร้อยสิบ นะครับ ถึง สองพันแปดร้อยสิบสาม นะ โซนนี้ก็เป็นจุดที่เราพิจารณาเข้า buy ได้ครับ โอเค ส่วนเส้นนี้นะครับ สองแปดสองศูนย์ ตรงนี้ลบทิ้งเลยนะ ผมเอาตรงนี้นะ โอเค ถ้าราคาย่อมานะครับ มาประมาณนี้ จุดนี้ใช้พิจารณาเข้า buy ได้ครับ เล็กโซนหนึ่งนะครับ ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คือโซนนี้เนาะ คือโซน สองเจ็ดเก้าสี่ นะครับ จนถึง สองเจ็ดเก้าแปด นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาก็พิจารณา buy ได้เช่นเดียวกันสำหรับโซน buy นะครับ วันนี้ผมขอเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปให้ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับโซน buy เนาะ ส่วนโซน sell นะครับ เมื่อกี้ว่ากันไปแล้วนะ ก็คือมี สอง ช่วงนะครับ ช่วงแรกนี่โซนนี้เลยนะครับ โซน sell วันนี้ตีให้ดูแล้วนะครับ ฟิโบนัชชีใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ โซนนี้นะ สองแปดหกศูนย์ นะครับ อ่า อ่า และอีกโซนนึงนะครับ สองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ใน time frame day ด้วย Fibo เนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ ว่ามันจะไปได้ถึงไหม สองเก้าหกศูนย์ นะครับ ใน time frame day นะครับ แต่ถ้าเราจะหาสวิงย่อยอีกนะ ถ้าเพื่อที่จะพิจารณานะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องจับ Fibo มากันใหม่นะ อย่างเช่น เมื่อวานนี้เราจับอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ โอเค สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ สองแปดเก้าศูนย์ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาพิจารณาโซนนี้นะครับ ของ หนึ่งชั่วโมงกันนะโว้ยนะ โอเค เราใส่ป้ายราคาไว้นิดนึงนะ ถ้าหลุดโซน เจ็ดสิบ มานะครับ อีกโซนหนึ่งนะ ก็คือรอเลย สองแปดเก้าศูนย์ นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะ เราใช้ฟิโบนัชชีนะครับ เป็นตัวช่วยวิเคราะห์นะครับ ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะไปถึงไหนนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้มันเป็นแค่เทคนิคนะครับ ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของเรานะ โดยเทคนิคฟิโบนัชชีนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ และพรุ่งนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ กับงาน Fasttrack นะครับ เรียนรู้ทันใจนะครับ เทรดไวได้กำไรทันตานะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ยังพอเหลือที่นั่งอยู่นะครับ ประมาณสัก สองสาม ที่สุดท้ายแล้วนะ ถ้าสนใจนะครับ สามารถทักไลน์ได้เข้ามาที่ @duotrader นะครับ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ใต้ description นี้ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ